วันนี้วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ก็จะได้โบกมือลาแก่งอาฮองรีสอร์ทนะครับ เพื่อจะเดินทางไปต่อ เป้าหมายของเราก็คือคำชะโนดนะครับคำชะโนด เสร็จจากคำชะโนดก็น่าจะไม่นอนที่เขาค้อวัดผาซ่อนแก้ว ก็อาจจะเป็นเลย แต่แนวโน้มน่าจะเป็นวัดผาซ่อนแก้วอีกคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันที่คำชะโนดครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ป่าคำชะโนดนะครับสามคนปู่หลานย่านะครับเดินเข้าไปนะครับสิ่งเร้นลับมหัศจรรย์ได้มีโอกาสมาช่วงออกพรรษา
อยู่หมอนงาใหม่
เดือนตุลาคม 2566 นะครับ
จากจุดนี้คือรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ไม่สามารถเชื่อมติดกันได้ เคยเชื่อมติดกันมาแล้ว พอฤดูฝนมาน้ำมาก ป่าคำชะโนดจะยกตัวสูงขึ้น จะเกิดการแตกร้าวครับ
เข้าสู่เขตป่าคำชะโนดแล้วนะครับตอนนี้ต้นสูงใหญ่ไพศาลเลยนะครับ อากาศก็ร่มรื่นครับ เย็นครับ
จะชวน
จะชวน
เราจะได้ไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้อมือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อมือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอครับเสร็จแล้วนะ
สาธุขอปู่ศรีสุโธเนอร์พญานาคราชขอให้มีโจสำเร็จครอบครัวจะได้อยู่ดีมีสุขมาจากพะเยาเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ประสบการณ์ชีวิต ปู่ย่าหลานชาย ที่ได้มาสัมผัสกับป่าคำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับ